สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพามาแกงปลาใส่สายบัวนะคะ นี่ ใส่สายบัวนะคะ แกงเตาถ่านนะคะ วันนี้ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ใบนางรัก ใบนางรักใส่แกงอีสานต้องใส่ใบนางรักนะคะ อันนี้ปลาช่อนนะคะ อันนี้ก็สายบัวนะคะ อันนี้พริกแกงที่เราตำไว้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ ใส่ผงนัวไปพร้อมเลยตรงนี้ อ่า อันนี้ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดงใส่หม้อลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่หม้อไปแล้วนี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วพอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลาลงนะคะ ไม่ยากนะคะทุกคน ปลาลงจ้า ให้น้ำเดือดๆอย่างนี้นะคะ ปลาลงไปนะคะ แตะๆนิดหน่อย เดี๋ยวยายจะเอาฝามาปิดนะคะ เดี๋ยวยายเติมเครื่องลงไปเลยค่ะเพื่อความนัว นี่น้ำปลากับน้ำปลาเตรียมพร้อมไว้ด้วยกันแล้ว ใส่ไปหมดเลยไม่เยอะหรอกโอเค เดี๋ยวฝามาปิดสักพักหนึ่งก็เอาอันสายบัวลงนะคะ อ้าวปลาของเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคน ถึงเวลาเอาสายบัวใส่แล้วนะคะ สายบัวเทลงไปเลยค่ะล้างแล้ว สายบัวก็ปอก เรียกอะไรลอก ลอกที่เป็น ผิวผิวออกนะคะ ใส่ลงไปยังไม่ต้องคนนะคะ แค่แตะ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 ลงไปแล้วเราก็จะเอาฝามาปิด ให้น้ำเดือดขึ้นมา ฝามาปิดไว้นะคะทุกคนค่ะ แกงไม่ยากแกงง่ายๆจ้ะทุกคนใครๆก็ทำได้ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หัวหอม ตำตำตำแล้วก็ มีปลา มีน้ำปลาร้าผงนัวค่ะ น้ำ น้ำปลา น้ำปลาผงนัว แกงอีสานไม่ยากเลยง่ายๆขอให้มีปลาร้านะคะ แล้วก็สายบัวนี่แหละ ปิดฝาไว้ก่อนให้เดือดๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูนะคะ ว่าแกงของเรานี้เป็นยังไงบ้าง เดือด พรุกเลยจ้า เตาถ่านจ้า เดือดมากๆเลย เดี๋ยวเราใส่มะขามนิดเดียว <laughs> นิดเดียวจริงๆค่ะทุกคน ยายไม่ชอบเปรี้ยวนะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ได้เยอะนะคะ นี่โอ้ ปลาสุกแล้ว ปลาสุกแล้วค่ะ เตาถ่านนี้จะมีอรรถรสกว่าเตาแก๊สนะคะ เวลาแกงทำกับข้าวอ่ะ ยายว่านะ เตาแก๊สมันไฟแรงเกินไป เนื้อปลาใครมากินด้วยกันนะ อาหารพื้นบ้านนะคะ นี่ ยายชิมแล้วค่ะ รสชาติโอเคแล้ว อร่อยแล้วนี่ รอให้สายบัวเปื่อยกว่านี้สักนิดนึงค่ะ เพราะว่าคนแก่ต้องกินเปื่อยๆนะคะเดือดต่ออีกสักนิดนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวยาย ปิดฝา เปิดดูอีกทีเสร็จแล้ว ยายเอาแล้วนะคะยายจะใส่ใบ แมงลักลงไป ผักอีตู่บ้านเราใบแมงลัก หอมฉุยเลยจ้ะ ทำกินนะคะไม่ยากคนไหนทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรจ้ะ อ่าคนไหนที่ยังทำไม่เป็นก็ทำตามยายได้นะคะ สุดยอดความอร่อย สดปริ้ง สดปริ้งทุกอย่างค่ะ จบคลิปลงแค่นี้จ้าเดี๋ยวไปกินด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ เอ๊เดี๋ยวไปกินด้วยกันจ้าสวัสดีค่ะ